สวัสดีครับ ผู้นิยมสะสมพระเครื่องทุกๆ ท่านเลยนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะพระหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะฮะ ผมโยชินนะครับ หรือหลายๆ คนคงจะเคยเห็นนะครับ ที่โยชินรีวิวประเภทพวกโดรนบังคับ เครื่องบินบังคับนะครับ ประเภทนั้นนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็จะมาเอารีวิวพระเครื่องบ้างนะครับ หลายๆ คนเห็นใส่หมวกแบบนี้ เอ้ย มารีวิวพระเครื่องแล้วเหรอนะฮะ เป็นพระเก็บสะสมของผมเองนะครับ ผมก็จะเป็นคนชื่นชอบพระหลวงปู่ทวดมาก เคารพนับถือท่านมากครับผม ก็วันนี้นะฮะจะเอาพระหลวงปู่ทวดนะครับ มารีวิว แต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ว่าพระอยู่ในนะฮะ ผมได้มาผมเอาไปเลี่ยมกรอบหมดเลยนะฮะ เลี่ยมกรอบพลาสติกหมดเลยนะฮะ ก็เลยจะค่อนข้างนะครับ จะดูยากส่องยากนิดนึงนะฮะ ผมก็เลยว่าจะนะฮะเอามาแกะกรอบออกนะครับ เพื่อรีวิว จะรีวิวคลิป คลิปละองค์ คลิปละองค์ คลิปละองค์ครับผม นี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ A ปี 05 นะฮะ ตั้งแต่เนื้อออกเหลืองออกแดง เนื้อนวะนะครับ เนื้อว่านนะครับ หรือจะเป็นพิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ อย่างนี้เนื้อว่านนะฮะทุกคน เนื้อว่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะแกะพระก่อนนะฮะ รีวิวให้นะครับ แล้วนี่อีกเนื้อลำ อันนี้ก็เป็นเนื้อว่านอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เก็บสะสมไว้นะฮะ อันนี้ได้มาประมาณเกือบเกือบ 7 ปีแล้วนะครับผมนะฮะ ได้มาก็ส่วนใหญ่ก็จะเลี่ยมเป็นกรอบพลาสติกซะเยอะเลยนะฮะ เกือบหมดเลยนะครับที่ได้มานะฮะ ก็ได้มาที่เดียวเลยนะฮะ บ้านเดียวเลยนะครับ ประมาณก็หลายองค์อยู่นะฮะ อันนี้คือของบ้านเดียวหมดเลยนะครับ บ้านเดียวนะฮะทยอยเช่าเกือบเกือบ 2 ปีนะครับ เช่าเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้นะฮะผมจะเอาเนื้อพิเศษเลยครับผมนะฮะ หลายๆ คนบอกเฮ้ยมีด้วยเหรอ ไอ้บ้าไปแล้ว เก๊แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ผมจะเอาพระที่ผมมีนะฮะออกมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ อ่ะ เปิดตัวด้วยองค์นี้เลยแล้วกันนะฮะ ไหนๆเปิดหน้าแล้วครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่า 1 ใน 99 องค์ บางคนบอกเนื้ออะไรเหรอ 1 ใน 99 องค์ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์ใหญ่ A นะ นี่นะครับผม แบบนี้นะฮะ หลังเตารีดนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อนะฮะในการจัดสร้างเนี่ยผมพูดถึงการจัดสร้างก่อนนะครับ ท่านองค์ชายนะฮะหรือท่านนะฮะหม่อมเจ้านะฮะเฉลิมพลนะฮะพิพัมพรนะครับต้องขออภัยถ้าเกิดเอ่ยผิดโอยถูกยังไงข้อมูลผิดถูกไงกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับบางทีก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมอ่ะผมเรียกว่าองค์ชายดีกว่าองค์ชายกลางนะครับผมได้นะครับเป็นนะครับผู้อุปถัมภ์หรือประธานนะครับในการจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดนะครับประเภทเนื้อโลหะนะฮะเป็นพระหล่อแบบโบราณนั่นเองนะฮะในปี 2505 นะครับ ก็นะครับจะมีทั้งเนื้อนะครับทองคำผสมโลหะ 99 องค์นะครับ แล้วก็เนื้อเมฆพัดนะครับ ที่หยอดลงเบ้าเหล็กนะครับผมก็ประมาณไม่ถึงพันองค์นะฮะโดยประมาณไม่ถึงพันองค์นะฮะแล้วก็จะมี เนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อโลหะผสมนะฮะประมาณหลักหมื่นองค์นะฮะประมาณหมื่นนะฮะเป็นหมื่นองค์นะครับผมแล้วก็เนื้อแร่อีกนะครับ แล้วก็จะมีทั้ง ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นี่นะฮะก็จะมีทั้ง พิมพ์ใหญ่นะฮะแล้วก็ องค์ที่หล่อไม่สวยนะครับ ไม่สวยก็จะเอามาปั๊มซ้ำนะครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำนะครับ แล้วก็จะมีทั้งพิมพ์กลางนะฮะพิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะฮะส่วนใหญ่พิมพ์กลางส่วนใหญ่ก็จะปั๊มซ้ำซะนะ เยอะเลยนะฮะทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะฮะที่สวยๆแทบจะน้อยมากๆนะฮะโดยประวัติเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กก็จะเป็นพิมพ์เล็ก หน้าอาปาชีนะฮะแข้งขีดนะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กนะฮะหน้าหงายนะครับ ก็โดยประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จะมี นะฮะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ B นะฮะที่หัวมนแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ C นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะเอาองค์นี้ นี่นะฮะองค์นี้นะครับมาแกะออกจากกรอบนะฮะเพื่อจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้ผมขอแกะแล้วกันนะครับผม มานะฮะเพราะอยู่ในกรอบพลาสติกแล้วนะฮะเวลาส่องกล้องนี่มันบางทีมันมองไม่เห็นรายละเอียดนะฮะขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าพระที่ผมได้มาแรก ๆเลยนะครับเป็นพระเก็บนะฮะพระเก็บไม่ได้ใช้เลยนะฮะผมก็ไม่อยากให้ใครสัมผัส แล้วเราเองก็ไม่อยากสัมผัสด้วยนะฮะกลัวจะดำกลัวจะเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็เลยเอาไปเลี่ยมกรอบนะฮะทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะฮะเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ นะครับไฟแช็กลนนะฮะเดี๋ยวผมอะไรลองนี้เผื่อหล่นนะครับ <laughs> หล่นจะได้ลงผมได้นะฮะลง อย่างนี้ได้นะฮะจะได้ไม่เสียหายนะครับผมนะฮะเล่นเอาเนื้อทองคำผสมโลหะ องค์แรกเลยนะครับ อันนี้เอาแกะองค์แรกเลยนะฮะขออนุญาตหลวงพ่อด้วยนะครับลูกขอกราบขอเข้ามาด้วยนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะ ถ้าญาณท่านยังมีผมอยากจะเอาองค์นี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ1ใน 99 องค์นะที่ว่าเนื้อโลหะผสมเป็นอย่างไรนะฮะเอามานะเริ่มเลยครับ เอาข้างใต้ก่อนแล้วกันนี่นะ ครับเดี๋ยวเราก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับ คลิปนี้ นะฮะสมว่าต้องร้อนมือแน่เลย นะ ต้องใช้ครีมจับแน่ๆดูแล้ว นะ ขอประทานขมาลาโทษด้วยนะฮะหลวงพ่อเจ้าขา อย่าถืออย่าสา นะฮะ ออกแล้วออกแล้วออกนิดนึงนะออกนิดนึงนะนี่ฮะใช้คีบจับนะฮะ ผมก็เสียวมากกลัวโดนเนื้อ กลัวเดินเนื้อนะฮะ ถ้าโดนเนื้อขึ้นมาเนี่ยน้ำตาซึมเลยนะครับ เก็บรักษาไว้ตั้งนาน คงไม่ละลายนะ <laughs> นี่ฮะ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เพราะพระมีมูลค่านะฮะค่อนข้างแบบเยอะมากๆนะฮะทั้งทางใจแล้วก็ทางมูลค่าทางสะสมนะครับเนื้อ ทองคำผสมโลหะนี้ก็น่าจะนะฮะหลักล้านนะฮะหลายๆล้าน นะฮะ ต้องพูดอย่างนั้นนะครับ ต้องค่อยๆนะครับโยธินค่อยๆนะเพื่อทุกคนเลยนะนี่เพื่อทุกคนนะครับอยากให้ชมได้รับชมกันนะครับถ้าใดเข้ามานะครับผมก็นะฮะกราบขออภัยถ้าเกิดผมใช้วาจาที่อาจจะไม่ถูกไม่ต้องบ้างนะครับในคำศัพท์นะฮะ เมื่อก่อนออกส่วนใหญ่ผมจะรีวิวแต่เครื่องบินโดรนอะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะผมลองมาหัดรีวิวพระดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไง นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เวลาไม่มากในคลิปนี้นะฮะน่าจะ เอาสักไม่เกิน10 นาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ชมก่อนนะฮะ โอ้โหลุ้นเหลือเกินนะฮะไอเราก็ลุ้น สุดๆเหมือนกัน นะฮะแก๊สหมดไหมเนี่ย ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆนะฮะ ค่อยๆนะครับต้อง ค่อยๆนิดนึง ออกแล้วขอเข้ามาหลวงปู่ทวดด้วยนะเจ้าค่ะ นะฮะอยากให้เพื่อนๆได้ชมเจ้าค่ะ เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อนโอ้ ครีมเนี่ยต้องระวังเลย นะฮะอย่าให้โดนเนื้อ ผมลองส่องดูแล้วนะฮะว่าจะรีวิวแล้วก็ลองส่องในกรอบพลาสติกแล้วนะครับแต่ทีเนี้ย มันมองไม่เห็นบางทีขอบข้างเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะก็อยากให้เพื่อนได้เห็นกันนะครับว่าโอ้ยขอบข้างเป็นยังไง นะฮะ สวยไหมนะฮะเข้าตำหนิเข้าตำราไหมนะครับอันนี้ผมก็สะสมตามตำรานะฮะ ตามตำราการหล่อนะครับพระเครื่องนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจนะฮะเอ้ยเนื้ออะไร เนื้อทองคำหรือเปล่าอะไรตอนแรกก็คิดอยู่เอ๊ะทำไมทองคำมันมีส่วนผสมของโลหะอย่างอื่นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อก่อนที่เราไม่รู้จักนะครับ เอ๊ะทีนี้ไปดู ประวัติการสร้างเอ้าเขามีเนื้อทองคำผสมโลหะนะฮะท่านไทยกลางเนี่ยท่านเท ส่วนผสมเองเลยนะฮะ คุมกำหล่อกับ ตัวท่านเลยนะฮะโอเค ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่นะครับทุกคน นี่นะ พอเห็นไหมครับ นี่นะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะผมจะมาให้ชมรายละเอียดแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ1ใน 99 องค์นะครับ เนื้อทองคำผสมโลหะนะฮะในรายละเอียดขององค์นี้เป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ กดติดตามกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะฮะทุกคนนี่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ